mambob let's go
ตรงนี้นะคะมีพูลวิลล่าอยู่3หลัง
เดิม
แล้วก็duplex พูลวิลล่าที่เป็น2ชั้น1หลังค่ะ ค่ะ
ชอบวิวนี้นะพูลวิลล่ากับแม่โขง
ว้าว
ทุกอย่างเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลยพี่ปอ
เข้ามาก็จะมีที่แบบนอน
นอนเอกเขน
เอกเขนก
ก และที่นี่บอกนิดนึงนะอาบน้ำจักรจีนิดนึงเพราะอาบข้างนอก
ทำไมจักรจี
อาบข้างนอก
อาบท่ามกลางแสงจันทร์ค่ะ
อ๋อ มีรอยดอกไม้ไว้อย่างดีเลย
ใช่ค่ะ
เราอยู่สักอาทิตย์หนึ่งไหม
ได้นะ เราอยู่กับเชฟอะไรคะพี่บ๊อบบี้
ครับผม
สายฝนกับเชฟบ๊อบด้วย
อ๋อเชฟบ๊อบกับเชฟสายฝนอ่ะงั้นเรามาดูคุณผู้ชม
ตรงนี้จะเป็นแป้งจี่ของเราทำเองนะครับพวกขนมปังทุกอย่างเราทำเอง
อ๋อเหรอปกติแป้งจี่มันจะก้อนใหญ่ๆแต่ที่นี่ก็ทำให้ก้อนเล็กๆส่วนอันนี้เป็น
ทำเล็กๆของเราคือไข่กระทะครับไข่กระทะของ
ไข่กระทะพลาดไม่ได้เลย
ว้าวอันนี้
ครับผม ตรงนี้คือ
ปักหม้อ
ปากหม้อแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหลอดครับผมมันจะมีพวกนี้จะทำจากอัญชันแล้วก็ทำเป็นไส้ผักแล้วก็หมูครับ
คือถ้าคนไม่ทานเนื้อสัตว์
ครับผม
บอกเลยว่าเอาไส้ผักแล้วเดี๋ยวคุณแม่ครัวทำให้
บอก ครับผม ครับผม
อันนี้ก็จะเป็น
ก๋วยเตี๋ยวหลอดครับ
ก๋วยเตี๋ยวหลอด และอันนี้ล่ะคะเชฟขา
เป็นหมี่กะทิครับผมของอุบลครับผมรสชาติ
เหรอ
จะเข้มข้นมากกว่าที่อื่น
mambob let's go.